ปัญหาที่คุณกำลังพานพบอยู่นี้ แต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ที่คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ปัญหาที่คุณกำลังพานพบอยู่นี้ ถามว่า คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ไหมอย่างไรนะคะ สามใบที่ออกมาค่ะ พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ทรงสุบรรณ แล้วก็พระเทวฤาษีนะ พระเทวฤาษีเนี่ยเป็นลักษณะของไพ่ครูบาอาจารย์ค่ะ มันมีการตื่นรู้ มันมีการระลึกรู้ มันมีการอาจจะรู้ถึงต้นสายปลายเหตุก็ได้นะ กับปัญหานั้นๆที่คุณมีอยู่อะค่ะ ทีนี้ถามว่าคุณจะผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ยังไง พระแม่ลักษมีอย่างแรก คุณอาจจะต้องศรัทธาที่ตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองก่อน อย่างที่สองมันมีเหมือนกับว่า แม้ว่าคุณจะอยู่จุดที่ดิ่งที่สุด แต่แรนดอมเซตเนี้ยมันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์ มีเทวดาประจำตัวปกปักรักษาตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณถึงจุดที่ดิ่งที่สุดคิดว่าไม่ไหว เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณเขาจะทำงานให้กับคุณ นั่นหมายถึงว่าเขาจะช่วยคุณ แต่ต้องภายใต้ว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นั้นหรือทำอยู่นั้นต้องไม่ผิดศีลธรรมนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะเกื้อหนุนคุณ ช่วยเหลือคุณจากเทวดาประจำตัวพวกคุณแหละนะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็นเลขหรือว่าเป็นหน้าไพ่ที่รับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะ นั่นหมายความว่า ลักษณะคุณที่เข้ามาดูตอนนี้อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา แล้วพอถึงเวลาเขาจะช่วยคุณเหมือนที่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ